ยังไม่ถูก
เมื่อกี้นี่รถไม่มีด้วย
ตัดเลยนะ
เอ็ดดี้หนึ่ง
โสภาเล่นก่อนดิ ไปเข้าห้องน้ำกันเลย ไล่ละฟ้าฝากเลย
มาแล้วนะจ๊ะมิกเบากระทิงครับผม การรอคอย นานไปนานนี่ จิ้มหนาจิ้มคอ
มิกเบลกระทิงค่ะเสื้อแฟชั่นคละไซส์ค่ะ
มิกเบากระทิงครับ 1,590นะครับ ลุงรีวิวส่งฟรี นี่ตัวแรกก็ลายควายเลย เลนิน สวยสวย
แฟชั่นคละไซส์ค่ะ 1,590 ประมาณ200ตัวบวกลบนะคะ ทำงานได้เที่ยวได้ค่ะ เป็นรวมผ้านะคะรวมผ้า นี่ชีฟองสะดุ้ง
แขวนด้วยนะจ๋าน้องโอ
ลินิน แขวนมา
แขวนกับเดี๋ยวนี้แขวน
แขวนทันแล้วให้บ่าย 2นะทันปะ เดี๋ยวรถจะออกแล้ว
ไม่ต้องแขวนหรอก เลนินปุ่นเลนิน
อันนี้เปิดรีวิวบ่อยมากนะคะขายดีมากเช่นกันค่ะ
เลนินชมพูหวานเจี๊ยบ
สวยมาก
นี่สวยนี่สวย
รุ่นทดลองขายรุ่นเปิดตลาดราคาเบาๆค่ะ
สวยมาก แขวนไม่ทันหรอกพี่แขวนไม่ทันไม่แขวนหรอก
ค่ะ ไม่แขวนแขวนไม่ทันเหรอ
ไม่ทันพี่ไป เดี๋ยวบ่าย 2แล้ว
ลูกค้า ผ้าสวยมาก อ้าวนี่คือหล่นใช่ปะ
แขวนไม่ทันนะคะ
วันนี้ขออนุญาตไม่แขวนให้ดูเพราะว่าไม่ทัน
ไม่ทันเวลาดูนะ
ในห้องน้องของ คุณต้องขอยืมให้
สวยนะเนี่ย
สวยมากซื้อคุ้มเลยนะคะ
ดู
ตกตัวต้นทุนประมาณ6 บาทเท่านั้น
6 บาทนิด
งาน6 บาทคือมีทุกผ้านะคะคอตตอนลินินเลยอนลูกไม้ นี่ลินิน ลินิน ปักด้วย ลีนินปักลีนินมันจะผ้าโปร่งแสงเลย ไม่ใช่โปร่งแสงเดี๋ยวเขาเรียกอะไรมันทะลุเนาะ วันนี้จะไม่ค่อยเห็นริ้วผ้าสิเพราะว่า
สวยมาก
ฉันแขวนไหมล่ะเธอแขวนเหรอ โอ้ยแขวนก็ได้นะเว้ย
ทานเปล่าทานเปล่า
ตัวละ6 บาทนะคะ
มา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 
เป็นสินค้าขายดีนะครับคุณลูกค้า
มาแฟนเดินมาเลย
สินค้าขายดี ลูกค้า ผ้าใหม่นะคือหนูเอามาขายอ่ะ1,590นะไม่ใช่ตัวแบบขี้เหร่อะไรเลยนะ
รู้อยู่รู้อยู่
เอามาขายเนี่ยคุณลูกค้าตัวนี้คัดขึ้นห้างได้ลงตลาดได้นะคะผ้าสวยๆทั้งนั้นเป้าเลยเราเอาให้โสภาก่อน
งานเดรสขาวมายังคะ
เดรสขาว
มีลูกหนึ่งเนี่ย
มีเหรอ
นี่ยังไม่ห่อเลย ไปที่ละเอียด
เดรสขาวเดี๋ยวหนูเช็คให้นะเดี๋ยวพี่ทักแชทเดรสขาว
ต้อง
โอ้ยแม่สวย
ผ้าริ้วสวยนะคะเสื้อแฟชั่นตัวนี้
งานอะไรคะภาพไม่ชัด
ผ้าไม่ชัดหรอน่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตพี่นะ ลองเช็คอินเทอร์เน็ตอีกทีนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อแฟชั่นค่ะพี่
โต้
ต้นทุนประมาณ6 บาทรวมผ้าทุกอย่างชีฟอง cotton สะดุ้งลีนินลูกไม้นะผ้าแก้วอย่างเงี้ยชีฟองค่ะคละไซส์คละแบบคละไซส์ตัวนี้ 1,590 เป็นป้ายกระทิงมีชีฟอง
นี่แม่น่ารักมี
มีวิบวับด้วย
ปิด วับวิบวับ ไม่แก่ค่ะไม่แก่
ใช่งานที่สามารถแยกทำราคาได้เลยนะคะงานอย่างเงี้ยวัยรุ่นก็ใส่ได้ผู้ใหญ่ก็ใส่ได้เนาะต้นทุน6 บาทเท่านั้น
ใส่แล้วพี่ใส่แล้ว
ว่าส่งแก๊ปไป
ราคาเบาๆแบบนี้หาได้ที่ไหนหาได้ที่โกดังบางแวกค่ะ
พรุ่งนี้มีลง200 ลูกฝากพี่ๆติดตามรายการด้วยนะคะมีรายการใหม่ลงอีก 200
ลงทุกวันเลยนะครับ บางไม่สดๆ รู้อยู่บางแวก
ป้ายอย่างนี้ห้อยเยอะนะลูกค้า ผ้าสวยค่ะพี่เนี่ย6 บาทเอง
แม่แม่หลายท่านทักเข้ามาพี่อยากลองเปิดตลาดดูแนะนำหน่อยแนะนำเป็นกระสอบนี้เลยค่ะ
เฉลี่ยต้นทุน ใช่ใครอยากทดลองขายนะคะไม่ต้องไปลงทุนแบบเยอะอย่างเงี้ยเอาลองดูงบไม่ถึง 2,000 บาทที่เปิดกิจการเป็นเจ้าของกิจการได้เลยลงทุนแค่นี้เองนะลูกรีวิวส่งฟรีด้วย
หางานที่ไหนไม่เจอถามหาบางแวกได้นะลูกค้า
คุ้มแน่นอน ได้เลย
ค่าจัดส่งเท่าไหร่คะค่า
ช่องทาง
ค่าส่งประมาณ200นะคะ
จัด
ร้อยเริ่มต้นที่ประมาณ80 บาทด้วยซ้ำถ้าเชียงใหม่ นิ่มอย่างเงี้ย80 บาทกรุงเทพและปริมณฑล150ขึ้นอยู่กับขนส่งน้องตีกลม
พี่ดาด้าตัวรีวิวส่งฟรีนะครับ
แม่สวย
แต่ว่าตัวรีวิว
ๆตัวรีวิวว่างนะ ใครเอาบอกได้เลยนะคะตัวรีวิวหนูรีวิวแค่ลูกเดียวนะพี่นะแล้วเดี๋ยวหนูจะห่อของส่งแล้ววันนี้
วางเลยวางเลย
ส่งเยอะเดี๋ยวต้องขออนุญาตตัดยอดเร็วเนาะซาร่าเหรอ
ถ้ารับแจ้งได้นะครับพี่ดาด้า
เอาแจ้งได้เลยค่ะ ผ้าสวยพี่อ่ะต้นทุนก็
พี่ดาด้ารับรีวิวครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
สวยจริงครับพี่ไม่ผิดหวังแน่นอน
ลูกค้ารับหยิบได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยหนูกายพี่ดูทุกตัวพี่จะเห็นเลยตัวไหนเลอะตัวไหนไม่เลอะเราชัดเจนกับลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นพี่ไม่ต้องห่วงว่าหนูแบบหยิบแต่ตัวสวยนะ
บางทีก็ไม่เห็นนะ
ตัวที่เลอะ
ให้ดูทุกตัวเลยเนี่ยนี่คืองานกระสอบนึงเนี่ย
เอาไปแช่นะบางทีออก
พี่ดาด้าทักหาแอดมินนะครับจะได้ทันส่งขนส่งรอบวันนี้ครับ
ครับผม
บางตัวบางอันเลอะ
อ้าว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 
เลอะเลอะค่ะ
อ่า
อ้าว
เลอะเอา
ลิ้น
อ่า
ไปแช่ได้นะคะเอาไปแช่บางทีมันก็ออก
พันกันแล้ววันนี้ เฮ้ยตัวนี้น่ารักตัวนี้เลยอนสวยเจ้าน่ารัก
ให้น้องโอพูดก่อน
อะไรอ่ะ
พี่ก็อย่าเพิ่งแย่งน้องโอนะ
เสื้อขาว
เดฟ
เดทขาวมีใช่ไหม เดทขาวมีดีก้าลูกหนึ่ง
ดีก้า
ส่งฟรีครับพี่ดาด้าลูกรีวิวส่งให้ฟรีครับ
เนี่ย
ตอนนี้เดทขาวมีไหม
สวยมาก
มีหนึ่งลูกอ่ะ
เขียวแบบ
รีวิวกางเกงคอตตอนไหมคะ
เขียวแบบสะท้อนแสง
เพิ่งมาเอง
สวยมาก เดทขาวมีลูกหนึ่งนะพี่คนไหนรับเดทขาวทักแชทเลยนะคะเหลือลูกสุดท้ายละ
ก็เพิ่งมาเอง
ตกลงมีไม่มี
พี่วราพรถามรีวิวกางเกงคอตตอนไหมคะ
มี ทุกอย่าง
รุ่นไหนคอตตอนหญิงเหรอแม่จ๋า เฮ้ยตัวนี้สวยเนี่ย
วันนี้ไม่ได้รีวิวนะลูกค้า
น้องจะรีวิวลูกนี้ลูกสุดท้ายละเพราะว่าข้างนอกมีห่อส่งแล้วยังไม่ได้แปะอีกเพียบเลยไปแล้วคันนึงนะคะส่วนรอบเช้า
วางเลย
กรุงเทพและปริมณฑล
เดี๋ยวมันก้มเลย
ไปแล้วนะคะ อันนี้ปักน่ารักมาก เนี่ยลูกค้าเนี่ย6 บาท อยากลองตลาดอยากหางานที่แบบว่าเอาลงไปแล้วไปแข่งราคากับเขาได้ ตัวนี้ไปจ้ะ ไม่ใช่ขี้เหร่นะ น้องไม่ได้เอางานแบบขี้เหร่อ๋อนี่ 100% อันนี้ลีนิน 100% เนี่ยพวกนี้คือมีอย่างที่หนูแจ้งอ่ะคือมันรวมผ้าเพราะฉะนั้นนะเขาจะมีทุกผ้าเลยลีนินมีค่ะไม่ต้องห่วง มีอยู่แล้วนี่สวยนะลีนิน 100%
สวย
ลีนินเลยเลยอน cotton ชีฟองลูกไม้
พี่วราพรบอกรีวิวกางเกงคอตตอนหญิงค่ะ
cotton หญิงญี่ปุ่นใช่ไหมพี่ พรุ่งนี้ได้ไหมอ่ะ วันนี้
รบกวนลูกค้าอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะครับ
วันนี้ไม่
ไม่ทันจริงๆ
ค่อยมีเวลาเลย
เพราะเดี๋ยวมีห่ออีกหลายเป็น
โอ้ยหอม
20-30 ลูกเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะหอม
มาหอม
นี้ใส่ยังไงอ่ะ เนี่ยลูกค้าทรงเชิ้ตทำงานก็มีนะคะทรงแบบไปเที่ยวก็มีเพราะฉะนั้นน่ะลูกเดียวพี่สามารถเจาะกลุ่มลูกค้าได้หลายกลุ่มเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นแม่บ้านผู้ใหญ่วัยทำงานใส่แฟชั่นใส่เล่นใส่อะไรอย่างเงี้ย
ถูกใจวัยรุ่น
ได้หมด
นี่น่ารัก
รวมผ้าเลยรวมผ้าในราคา 1,590 คาเลนสกอต
เอาไว้นี่ครับไป
ใช่คีบิวขี้เลยเด้อ
โรงงานอยู่ที่ไหนคะ
บางแวก104ลูกค้าเข้ามาได้ทุกวันนะคะร้านเราหยุดแค่วันที่1และ16ในวันหยุดของเรามีแจกสินค้าด้วยนะคะ9โมงถึงทุ่มหนึ่งเข้ามาเลย
สวยสวย
ได้ลูกค้าอยากจะโทรสอบถามสินค้าเพื่อที่เข้ามาแล้วไม่เสียเวลาก็โทรมาก่อนว่ามีไหมวันนี้
แขวนด้วยนะแขวนด้วย
เข้ามาโกดังซื้อลูกหนึ่งก็ขายนะลูกค้า
ลูกค้าลูกนึงก็ขาย
ของพี่วราพรถ้ารับส่งวันนี้ยังทันอยู่นะครับ
ทันจ้ะ
สรุปค่ะสรุป
สรุปแล้วแม่
สรุปค่ะสรุป
สรุปจ้ะสรุปเจอนี
ชวดฉลูค่ะสองอันนั้นมันฉลูนี่สรุป
่เจอปักเข้าไปแล้วแข่งกับเขา
พี่สุภาพรถามลูกกิโลคะ
45 โลเต็มค่ะป้ายอยู่ใส แม่ให้ดูป้ายอีกทีนึงนะใครไม่ทันลูกรีวิวพี่แคปได้นะคะ
มีเยอะมีเยอะ
ถ้าทิ้งเขียน100 ปอนด์100 ปอนด์คือ45 กิโลนะคะ 1,590 พอค่ะพี่
ถูกถูกตามคน
You're listening to DJ PP.
ตัวนี้เป็นคละไซส์ที่จะติดไซส์ใหญ่จำนวนเยอะหน่อยนะใครที่ชอบเล่นแบบไซส์ใหญ่ด้วยอย่างเงี้ยก็เล่นตัวนี้ด้วยก็ได้นะคะ 1,590 บาทมีไซส์ใหญ่ให้เล่นด้วยเยอะด้วย
เนี่ยสวยมาก
ปักน่ารักมาก Mountain Red
อ่ะอันนี้ไปไหน
ตัวนี้เป็นเชิ้ตปักเป็นแบบปักดอกไม้กับผีเสื้อค่ะน่ารักแต่ละตัวเขาจะมี detail นะพี่นะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นแต่น้องจะพยายามโชว์ เพื่อความรวดเร็วน้องก็จะไปเร็วด้วยเหมือนกันเนี่ยตกตัวละ6 บาทพี่ขาคุ้มจะตาย ที่น้องแขวนคือตัวที่น้องชอบที่สามารถไปแยกทำราคาดูผ้าอีกทีเพราะว่าบางทีน้องก็ว่าน้องดูไม่ขาดเท่าไหร่ อันนี้แล้วแต่พี่ๆแล้วเพราะความสวยของเราไม่เท่ากันนะพี่น้อง
คนเราไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นหนูเอาที่หนูสวยหนูแขวนให้พี่ดูริมผ้าหนูแขวนให้พี่ดูว่าถ้าแขวนแล้วหัวผ้าหรือพี่โชว์หน้าร้านเนี่ยกระสอบนึงพี่เปิดร้านได้แบบนี้เลยนะ
รบกวนลูกค้าอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะครับ ขอใช้โทรศัพท์รีวิวแป๊บหนึ่งครับ
เดี๋ยวซื้อกล้องธรรมดามาแล้ว
ลูกค้าอยู่ใกล้ๆเข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามารับสินค้าได้ด้วยตัวเองได้เลยนะคะ
อยู่ไกลอยากจะมาดูโกดังก่อนก็ได้นะลูกค้า
ใช่เพราะไม่มีบางคนยังถามว่าเราส่งจริงไหมมี
มีส่งจริงครับผม
ทุกวันนี้ยังถามอยู่เลย
ของจริงครับของจริง
บางทีอ่ะลูกค้า ดูดีๆนะคะมิจฉาชีพเยอะมากเอารูปโกดังน้องไปใช้ เอารูปรีวิวน้องไปใช้รูปของร้านเรามาจากรีวิวแค่1กระสอบในรูปในโพสต์นะคะ เราจะไม่ใช้เอามั่วๆแล้วเอาตัวสวยๆมาถ่ายว่าแบบกระสอบนั้นสวยแล้วเอาดึงมาใหม่มันคือตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นนี่
อยากได้แบบวัยรุ่นผู้หญิงมีไหม
วัยรุ่นผู้หญิงแบบไหนเอ่ยมีแบบไหมเสื้อยืดปะ
เป็นเสื้อกางเกงอะไรครับทักหาแอดมินได้นะครับลูกค้า
ได้เลยอยากดูแบบไหน
เดี๋ยวแอดมินส่งรายการสินค้าให้ดู
ถ้าวัยรุ่นส่วนใหญ่ตอนนี้จะแบบญี่ปุ่นเนาะเขาก็จะเล่นกันงานญี่ปุ่นนะพี่นะ คือตอนนี้ ใช้คำว่าวัยรุ่นอะจำกัดความยากมากเพราะตอนนี้วัยรุ่นใส่งานวินเทจค่ะ แปลว่าใส่งานย้อนยุคนึกออกไหมพี่นี่ลีนิน
ลองกงเก่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยวัยรุ่นมันกว้างมากพี่อยากได้แบบไหนพี่แคปมาเลยแล้วบอกเลยมีประมาณนี้ไหมพวกหนูจะส่งรีวิวให้นะคะแล้วพี่ลองดูว่าพี่ชอบไหม ในโพสจะมีลิงก์เปิดกสลโชว์ให้ดูทุกตัวพี่ประเมินได้เลยนะคะ
ในร้านมีทุกอย่าง
มีทุกอย่างเอาลืมแขวน
หาที่ไหนไม่เจอถามหาบางแวกนะครับ มีหมด
เราไม่มีเราก็จะแนะนำร้านอื่นให้เราใจดี
ถามน้องโอได้เลยอยากรู้
6 บาทได้ขนาดนี้เลยค่ะ
แอดมินหลับหรือเปล่าคะไม่ตอบเลย
อันนี้ถามเอง
เนี่ยอันนี้ส่วนตัว
อันนี้ส่วนตัวแล้วค่ะ
เนี่ย 6 บาทแม่
รู้อยู่ รู้ยังรู้ยัง
จะไม่ตอบได้ไงคะในฝันยังตอบเลยค่ะ
เป็นไงล่ะ
มานานๆมาทีนึงไง
อย่านะ
เอาแล้วนะ
อย่านะ
ไปว่าแอดมินหลับ
เข้าชานิดหน่อย
ถูกกว่านี้ก็มีแต่ต้องดูดีๆนะคะว่ามิจฉาชีพหรือเปล่า
เอ้ ย
เป็นไง น้อยแต่มากนี่เห็นไหม
มาทีนึงคมกิ๊บเลยอ่ะ
มีนะลูกค้ามิจฉาชีพอะเอามาแบบแคปรูปไปขายเหมือนกันแต่ว่าขายราคาถูกกว่าแถมยิงโฆษณาด้วย ลูกค้าต้อง ดูดีๆอะชั่วโมงนี้
ระวังด้วยครับ
ข้อสังเกตที่จะดูก็คือขอเป็นคลิปรีวิวอะไรเงี้ยค่ะ
มิจฉาชีพเยอะมาก ไลฟ์สด
ไลฟ์สดอะไรเงี้ย
เฮ้ยก๊อปลงไปก็มีปะวะก๊อปรีวิวอย่างเงี้ยก๊อปเหรอได้ป่ะอัดหน้าจออย่างนี้เหรอ
วิดีโอเลยเหรอ
จำหน้าไว้ก็ได้นะ
เห็นราคาถูกๆไม่ใช่มิตรภาพนะ
มิจฉาชีพเยอะจริงๆตาม
มิจฉาชีพนะ
มีความที่
แทบจะไม่ทันอ่ะพี่ดูอุ้ยอย่างเงี้ยแม่ปักน่ารักจะตายเห็นไหม น่ารักเนาะ
You're listening to DJ Kiki.
ส่วนตัวตลอด งานแบบไหนก็วัยรุ่นได้ถ้าใจเรารัก
นี่วัยรุ่นอย่างนี้ก็น่ารักแล้วเนี่ย
น่ารักมาก คือมันวัยรุ่นได้หมดเลยอะพี่เพราะว่าแล้วแต่เด็กๆเดี๋ยวนี้เด็กๆเขาก็ใส่แบบ วินเทจย้อนยุคกันหมดแล้วเลยไม่รู้ว่าจะเอาวัยรุ่นแบบไหนเลยเนี่ย อย่างที่แจ้งนะคะกระทิงเขาจะมีไซส์ใหญ่ให้เล่นเยอะหน่อยนะลูกค้าถ้าไม่ชอบตัวเล็กมากก็
รบกวนลูกค้าอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะ
เล่นกระทิง กระตุกนิดนึงนะคะพอดีมีสายเข้ามันก็เลยจะดูกระตุกกระตุกนิด
แอดมินตอบช้าหน่อยนะลูกค้าทักมาเพียบเลยตอบไม่ทันครับ
มันไล่แชทลงไปเรื่อยๆนะพี่นะเดี๋ยวจะให้แอดมินไล่ให้
แล้วผู้หญิงเป็นอะไรคะพี่เป็นเสื้อหรือเป็นกางเกงคะ
เสื้อ cotton หรอมีงาน cotton เนี่ยมีทั้งเสื้อทั้งกางเกงอะพี่จ๋า เดี๋ยวส่งรีวิวให้
วันนี้ยังส่งทันนะคะรถล้อหมุนคันสุดท้ายไม่เกินบ่าย
ทัน
3ค่ะ
ไข่คอปะ เยอะมากกระสอบหนึ่งประมาณ 230 ตัว
ผู้ชาย ชายเราทำไปแล้วไม่เหรอผู้ชายไปเลย
ฮะ ใช่ ไม่ได้ใส่บานพับเพิ่มใช่ป่ะพี่โตฝา
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้บอกเขาด้วยใช่ป่ะ
ทำงานก่อน
บอกเขาเขาหาไม่ทัน
ทำงานก่อน
เพื่อนขอบคุณครับ
6 บาทพี่จ๋าน่ารักมาก ไวๆก่อนมันจะครึ่งนึงเอง เนี่ยลูกค้าไม่ว่าจะขายศูนย์ราชการลงตลาดหรือลงห้างนะพี่คัดราคาขายได้เลยงานไม่ใช่ขี้ริ้วขี้เหร่งานสวยค่ะ
ปลายห้อยเยอะนะเพื่อนๆดู
เห็นแบบนี้มันยับแม่ต้องเอาไปรีดนิดนึงรีดแล้วขึ้นราวสวยมาก
เนี่ย ปลายห้อยนี่ระวังดูดิ
ไอ้ป้ายอย่างเงี้ยเนี่ยป้ายอย่างเงี้ยเยอะมาก เยอะมากนะ พี่สังเกตได้รู้เพราะว่าหนูรู้ทุกตัว
แสดงว่าเขาโลกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะพี่ละ
ลงสต็อกเอาเล็ต
พลังสต็อก โอ้ยสวยตัวนี้สวย
หนูให้ดูทุกตัวอยู่แล้วพี่ดูได้เลยไม่มีทางเห็นของก่อนลูกค้านะเพราะว่าหนูตัดสายรัดตั้งแต่แรกเลย เห็นไหมคะโอ้โหชีฟองตัวนี้สวยว่ะช่ำ
อันนี้จะมีของใหญ่ด้วย
นี่คุณนายเลย
นี่ก็คุณนาย
เนี่ยสวย เออ ไอ้พวกขี้เลอ่ะโทษป่ะ
เปรี้ยว สวยจะตายเนี่ยพี่6 บาท ขายแบบไม่คิดมากพี่กองได้เลยนะ ตัว20 บาทกำไร3 เท่านะใช่ไหม ไม่ต้องทำความสะอาดก็ได้ถ้าพี่รู้สึกว่าแบบเอ้ยรีบขายว่ะปัดกองเลยพี่ตัว20 บาท งานฉ่ำขนาดนี้จะไม่มีคนเอาหรอก สบายๆนะคะขายแบบสบายๆเนี่ย ต้นทุน6 บาทตีให้7 บาทแล้วอะ ทีเนี้ยน้ำหนักอะแต่ละกระสอบมันเท่ากันแต่จำนวนมันอาจจะไม่เท่ากันแต่ว่ามันเหลือบกันไม่เท่าไหร่นะพี่นะ ไม่ห่างกันมาก น้องโยนให้พี่เขาแขวนเพราะว่าพี่จะได้เห็นชั้นผ้าเห็นอะไรด้วย อันนี้คือ 6 บาทนะ
You're listening to DJ
พี่นะทั้งกระสอบเลยเอาอีกบอกได้เลยนะคะแจ้งในแชทได้เลยพี่คนไหนรับหลายกระสอบก็แจ้งมาเลยนะคะเรามีบริการเหมาคันให้ทุกวัน ลูกค้าเหมาคันทุกวันอยู่แล้วที่นี่นะคะ ที่น้องให้บอกเหมาคันคือหนึ่งอ่ะพี่จะประหยัดค่าส่งเพราะส่งทีเดียวนะเฉลี่ยต้นทุนต่อลูกอะค่าส่งมันจะถูก
ส่งแก๊ปส่งวินได้หมดนะคะ
สวยงานดี ใช่ ส่งด่วนแก๊ปวินได้หมดเลยทั้งวัน เนี่ยงาน5 บาท6 บาท6 บาท7 บาทอ่ะ ตี6 บาท7 บาทอะไรก็ได้เพิ่มให้อีกบาทนึง ฉลุเขียวสวย
กระโปรงยีนมายังคะ
ยังเหรอคะ กระโปรงยีน
โอ้ยหายากพี่
อาทิตย์ก่อนมา2 รอบนะ20 กว่าลูกไปเหมือนลมพัดปลิวเลย
นี่น่ารักใส่กับยีนตรงนี้ได้เลยแม่
ใช่
ประมาณกี่ตัวคะ
ประมาณ230 ตัวค่ะกระสอบหนึ่ง45 กิโลนะคะ ค่ะดูเอาเลยงานนี้แบบช่ำ5 บาท 6 บาทได้ขนาดนี้นะไม่ได้เปิดมาแล้วแบบเน่าเละขาด นี่พี่ดูได้เลยเนี่ยงานหนูป้าย พออย่างนี้เลยเห็นปะ
ขายไปเลยไม่ต่ำกว่าพันลูกนะคะ
ใช
กระสอ่บนี้ ไม่ดีจริงไม่เอามาค่ะ
ป้ายนี้ออกเยอะ ถูกต้อง อันนี้เป็นป้ายประจำที่ลูกค้าใช้นะคะซ้ำๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้านางไม่ดีอ่ะนางอยู่ไม่ได้แน่นอน ตัวนี้ขายมานานแปลว่านางอ่ะฮิตติดตลาดอยู่แล้วป้ายเนี้ย แฟชั่นอันนี้ติดขอบนะคะ คลาสไซส์ น่ารักน่ารัก
บางทีแอดมินก็เจอว่าน้องที่อยากได้กระสอบที่เอามาขายเป็นอาชีพเสริมแอดมินก็แนะนำอันนี้ไปเลยค่ะ
จ้า มาได้ อยากขายเสื้อก็ตัวเนี้ยต้นทุนเบาๆเนาะ 1,590 ตัวเนี้ยเป็นบุฟเฟ่ต์2คนก็หมดละกินแล้วก็ ออกใช่ไหมพี่อันเนี้ยคือเงินต่อเงินนะพี่นะ 1,590 ต่อชีวิตอีกได้ใช่ไหม ได้กำไรเกินเท่าตัวนะ
เอาไปขายในไลฟ์ใน TikTok ขายเป็นตัวได้เลยค่ะ
ได้เลยมีอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มมูลค่าสินค้านะ รีดแล้วรีแพ็คอะค่ะใส่ถุงใส่อะพี่ก็ได้ราคาเหมือนกันอันนี้ขึ้นอยู่กับวิธีการและต้นทุนของแต่ละบ้าน
ชอบ
บางคนไปเปิดหน้าร้านแล้วให้ลูกค้ามาคัดอีกทีก็มี น่ารักมากถ้า ตัวเลยอนอะพี่ถ้ารีดหน่อยมันจะใหญ่กว่าเดิมเนาะยับ
กรอบน่ารักอ่ะ
นี่ลีนินเหรอ
นี่
โอ้ย
ลายสวย
อันนี้แขวนไม่ได้
มันเยอะจริงๆเลยแม่
แขวนไม่ได้ไม่ต้องแขวน
เยอะมาก
เยอะมากพี่200กว่าตัวงานฉ่ำนะพี่นะ
กระสอบนี้ขายได้ทุกช่วงวัยเลยค่ะ
กางเกงคอตตอนหญิงป้ายวิวมีไหมครับ
มีจาก 3,900 ถึง 2,500 นะกางเกงหญิงคอตตอนวิวนะคะ นี่มีซิลมีซิลด้วยลืมบอกจะมีผ้าตัวนี้
อันนี้ใส่หุ่นได้ลูกสาวป่ะ
ซิลผ้ามันลื่นนะคะ
ไม่ได้
นี่ไงคุณมาใส่อย่างเงี้ยเอาตัวนี้ H&M ใช่ไหม ทำไมอ่ะเปิดอะไรอ่ะ
ใส่หุ่นไง
เอาใส่ดิ
แต่นี่สวยกว่า
แล้วแต่ชอบ ใครชอบอะไรก็แขวนแบบนั้นนะพี่นะ อย่าเอามาตรฐานอะไรจากเรา
ไม่เหมือนกัน
สองคนยังความสวยยังไม่เหมือนกันเลยค่ะหมายถึงว่ามอ่งสวยคนละอย่างค่ะ
ใช มองสวยคนละแบบ น้องเอามาแขวนแต่ที่น้องชอบ
สีแบบว่าสดมากแม่ไม่ซีดเลย
สู้ค่ะ
6 บาท
6 บาท 6 บาท แคปค่ะ CF สีแบบ ลูกตาจะเป็นต้ออยู่แล้วอะสด
6 บาทซื้ออะไรได้แม่ นี่ไง
นั่นไงนี่เสื้อนี่ไง
เสื้อนี่ไง6 บาท
มาม่า 7 บาทแล้วไหม
ใช่ มาม่าก็7 บาทแล้วแม่ มาเราไม่ต้องกินเราซื้อเสื้อดีกว่า
พี่โต้งลูกค้า แป๊บนึงนะคะพี่แป๊บ ลดให้ลูกค้า500พี่โต้ง
อันนี้โชว์เหรอเอา
ไม่รู้อ่ะ
เท่าไหร่มั้งนะเปิ้ล
6,500ค่ะกับสแล็ก3,500ลด500
650
795
บวก350
ใช่ปะ นะลูกค้า6 บาทนะ เต็มราวแล้ว ไม่ทำอะไรเลย ยังไม่หมดเลยเต็มราวแล้วลูกค้าลีนินสวยมาก ยังไม่หมดเลยนะโสภาอย่าเพิ่งเต็มราวดิ
ปวดขา
อ่อนแอเราอ่ะ
ไม่ใช่
ของน่ารักมาก
ดึง
ลูกไม้แม่
งานสวยนะพี่นะ6 บาทอย่างเงี้ยแบบวัยรุ่นอย่างเงี้ยก็มี
ดูนี่ไง เฮ้ยสวยสวย
ใช่เฮ้ยเอา อะไรอ่ะ โทรยังตัวเนี้ย
อืม ไม่รู้ดิ
มองไม่เห็นไง หมายถึงว่าโชว์แล้วมันจะมองเห็นไหมล่ะ
สวย
โชว์ลูกค้าแล้วอันนั้นอ่ะ
อ้าว
เอาเหรอ
แต่หมายถึงว่าแขวนมันจะไม่เห็นหรอก
จะใส่หัวแน่ดิ
ใช่บางทีเราแขวนนะมันก็ไม่เห็น detail พี่จะเห็นแค่ริมผ้าชั้นผ้า
ซีทรูค่ะซีทรู
โอ้พอดีเลย
6 บาทโอ้โหแม่เจ้างาน6 บาทพี่ดูดิ ผ้าออกฉ่ำดีจังเลยอ่ะ นี่เห็นปะมันมีเลอะมีอะไรบ้างนะพี่นะเนี่ย
ที่พูด
นิดนึง
แต่ลูกค้าไม่ค่อยนี่หรอกสวย
แต่งาน6 บาทแล้วพี่คิดดูเลยกระสอบ1,590อ่ะ ฉ่ำกระจายตัวนี้ขายดีนะ หนูจะบอกเลยว่าอันนี้คือสินค้าขายดีเสื้อแฟชั่นตัวนี้ถ้าแบบอยากลองเล่นลงตลาดอ่ะตัวนี้เลย
You're listening to DJ PP.
แล้วก็มีป้ายหนึ่งคืออินซีส้มอันนั้นได้เหมือนกันนะคะ
มีแม่แม่เหมา Lalamove ที5 กระสอบ10 กระสอบ20
เออใช่ นี่
เยอะแยะเลย
ที่พี่เห็นรูปถ่ายของหน้าร้านอ่ะของจริงนะพี่เราไม่ได้ตั้งเล่นๆนะลูกค้าซื้อจริงนะคะเราไม่ได้เอามาตั้งเล่นอยู่แล้ว อายเขา ไม่สร้างภาพนะคะที่นี่
รูปเอาไปถ่ายมันจะสวยขึ้นอีก 50% เพราะว่าเราเอาไปรีดก่อนมันก็เลยจะดูแบบไม่ยับเลย
เนี่ยดูเหมือนไม่มีอะไรอะบางตัวมันมี detail ที่เรามองไม่เห็นซึ่งจริงๆอะมันต้องรีดถ้ามันไม่รีดอะบางทีเราก็จะไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรกับเนื้อผ้าเราบ้างเนาะพี่เนาะ เนี่ย อันนี้ปักแขนสองข้าง อันนี้จำเอวน่ารักมาก จะหมดแล้วนะคะ รับเพิ่มลูกค้าแคปป้ายเราแจ้งได้เลยนะคะอยากรับได้อยากรับอีกก็มาที่หน้าร้านก็ได้นะคะจัดส่งก็ได้ทั่วประเทศ ให้ดูทุกตัวอยู่แล้วสบายๆนะคะ อีดิสโก้
อ้าวพี่โสภา
จ๋า
เพิ่งบ่าย 2เองเหรอ
พี่โสภาบอกบ่าย 2:30ป่ะ
<laughs>
กูบอกว่าบ่ายโมงครึ่ง
อ๋อ2 โมงแล้วเหรอพี่โก้
ราคาเท่าไหร่คะ
1,590 บาทต้นทุนประมาณ6 บาท 7 บาท
เป็นงานอะไรคะเพิ่งเข้ามา
เสื้อแฟชั่นคละไซส์นะคะลูกค้าเสื้อแฟชั่นคละแบบคละไซส์คละเนื้อผ้าเลย
หลากหลายสไตล์ใส่ได้ทุกช่วงวัยเลยค่ะ
You're listening to DJ PP.
ช่วงวัย
มีแอดมินส่งไปให้แม่ขายแม่ขายดีนะคะ
ช่วงนี้ อินกับลีนิน เป็นไงบ้างวะลืมไปแล้ว
ขายดีเอามาใส่ไปเองก็ครึ่งกระสอบแล้วค่ะ แม่บอกว่าสวยทุกตัวแม่ขอเก็บไว้ครึ่งกระสอบนะลูกนะ
เห็นไหมนี่ลูกค้าลีนินลีนินออกดีเหมือนกันนะเนี่ย ลีนินปักด้วย ลีนินแดงปักเก๋ ก็ไม่แขวนเพราะว่าแขวนแล้วดูไม่รู้เรื่อง ลีนินปวดหัวสุด ยับสุด ใกล้หมดแล้วนะคะลูกค้าเดี๋ยวหนูพาไปดูชั้นผ้า ที่เราเลือกที่เราชอบ นะ ป้าปักป้าย
พี่หัดไม่ทันนะครับมีกระสอบใหม่นะครับ
ป้าย กระสอบใหม่มีจ้ะพี่จ๋ากระสอบใหม่มีรับหนึกได้เลยงานเสื้อแฟชั่นนะพี่นะ 1,590 บาทย้อนดูได้เลยนะคะได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นโซฟา ไม่ว่าจะเป็นทาง website นะคะ
ครับ
Facebook YouTube ใดๆไม่ชัด Facebook ก็ดู YouTube ได้นี่คือชั้นผ้าเนี่ย อันนี้100%นะไม่ใช่นะอันนี้คือลีนิน 100%ค่ะเอ้ยไม่ใช่เป็นแบบลายทั้งตัวตัวนี้แพงนะพี่นะ ถ้าพี่ไปขายอันนี้ขึ้นอยู่กับวิธีการขายของเราเนาะเนี่ย 1,590 บาทของผ้าเนี่ย รวมผ้าเลยมีลูกไม้มีชีฟองมีสะดุ้งมีลีนินมีเห็นไหมคะ
นี่สวย
นี่คือยีนบางยีนบางเราปักเลยพี่ดูต้นทุน6 บาท เนี่ยแล้วแต่ชอบเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมผ้าเนี่ยพี่ได้ทุกอย่าง โสภาแกล้งป้าวะ
บุรีบุรีเหรอบุรีเหรอ
บูลลี่เหรอ อะไรนะช้าๆเห็นไหมคะอ้าวใครรับอีกแจ้งได้เลยขอป้ายครับผม
นี่ครับ
กระทิงชมพูค่ะ
ส่งอะไรครับ